ชิ้นไหนดีวะ ไม่ไม่โอเค เฮ้ยทำไมกูเจอชิ้นใหม่ที่ดีกว่า
ก็ชิ้นไหนสิ
ต้องไปดูดิ
ชิ้นนี้ไหม
เออเอาไป
นี่ไหม
ดูดิดูดิดูความสดนะครับความสดของหมูนะครับ
เอา โอ้ย ชิ้นนี้ชิ้นนี้ เอามึงเทียบกันดู
โลละ
มึงจะกินมันหรือกินอะไร
ร้อยสี่สิบหกนะครับ
เอาไปย่างไง
เออ กูว่าอันนี้เนื้อมันเยอะกว่าไหม
อ่า
เอานี้เนาะ
เราจะเอาเนื้อไปทำอะไรครับ
แต่
สแต็ก อันนี้อันนี้ก็คืออะไรครับ
อันนี้คืออะไรครับ
นี่คือสามชั้นแต่เราเราไปจ่ายตังค์กัน
โอเคครับ
เอาเงินมา เราจะทำสเต็กกันนะดังนั้นมันต้องมีมันฝรั่ง ต้อง
มันฝรั่งบด
เลนี่แหละ
ไอ้สัส
อยู่นี่มันตลาดมันนั่นหรือยัง
ตลาด ตลาดไปตลาด
เออตลาดทำไมหรือยัง
อะไรเหรอตลาดทำไม
ตลาดวาย
เกรงใจกันด้วยครับ
ผมนี่เมาเลย
ครับเรามาดูสัตว์ป่าในห้างของเรานะครับ
อะไรครับ
ช้างครับผม
เฮ้ย นี่มันฝรั่ง เราเอาไปสัก
ไม่เอา
เราไม่เอา
เราจะได้ใช้เยอะขนาดนี้นะ
สิบปี
นี่ไงใช่ไหมฮะ
มันใช้พริกไทยดำไม่ใช่เหรอวะ
เครื่องเทศ
มันใช้พริกไทยดำ
เครื่องเทศไม่ใช่ตาลปัตรนะ
ไอ้ยา
เฮ้ย
นรกนรกนรก
มีอะไร
เนี่ยพริกไทยดำเออมันใช้เม็ดพริกไทยดำ
นี่นะ
ยี่สิบสามบาท
เท่าไหร่
เราจะไปบดใช่ไหม
มีอะไรอีก
มีอะไรจะเล่นเหรอ
ไม่กูถามจริงน้ำมันมะกอก
นี่ไง
เอ้ย
บอกโอ้สองร้อยห้าสิบห้าบาท
ราคามันจะมันจะอลังการเกินไปหรือเปล่า
น้ำมันมะกอก
เบอร์เบอร์ตอรี่นะครับมาจากอิตาลีนะครับ นี่ครับ from Italy import นะครับสินค้า import
ซึ่งเรากลับไปแล้วไม่ใช้ โอลีน
นี่
นี่นะครับผม
มาดูเฉยๆก็มาดูให้รู้ว่าหลัก
โอเค
มันมีนะครับ
ก็จะมีเท่านี้เนาะ
จะไปดูไวน์
ไปดูไวน์ใช้ใช้กินหน้าไปไป
ไวน์
เออเออไวน์ไวน์อยู่นี่ฮะ
เอาละ นี่ไง
ยงชุนอ๋อไม่ใช่เชียง
อ๋อยงชุด
มีแดง
ชุน
แดงแดงแดง
ไหนไวน์อ่ะที่มองไว้อ่ะ
ที่เราเล็งไว้ว่าจะเอามาทำนะครับเราเล็งไว้ที่ ไม่ใช่เราเล็งไว้ที่ขวดนี้
ว้าว
ว้าว
เมาแคลร์
เรามาตัดสินใจอีกทีหนึ่งเราก็คิดว่าไม่เอาดีกว่า
ไป อ๋อเรา โอเคจ่ายเงิน
พอ
โอเคครับเดี๋ยว
เดี๋ยวกูไปรอที่รถนั้นจ่ายเงิน
เออ เดี๋ยวไปรอที่รถ โอเคครับเราก็มาถึงบ้าน
มาพี่
ต้นแบน
เออ
แล้วนะครับอยู่ในครัวตอนนี้ เรากำลังคิดว่าเราจะเอาจะเราทำอะไรกับมันดี
ไม่มี ไม่มี ก็นั่นแหละที่มัน กูกำลังว่าจะบอกอยู่ว่าเออมึงจะใช้
โขก อะไรนะให้โขกพริกไทย
โคกโคกโคก
ขอบคุณครับ
ให้โขกอีกเหรอ ยี่สิบสามบาทนะครับพริกไทย
ต่อ
อ่าแล้วตามแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
หลอกหลอกกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โคตรตัดตอนกินต่อ
นี่คือมุมมองของอัมพุ
ไร้สาระ
ว่ามึงเล่นเกมเยอะเกินไปแล้วแหละ
โอเคมันจะดูโอเคกันเราก็ทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมงนะ
ไม่ไม่พอดีเดี๋ยว
แก๊สหมดพอดีครับไม่ต้องสืบ
นะครับนี่บรรยากาศอ่า
เขียงนาน้อย
อ่า ห้อง kitchen นะฮะ
Kitchen our kitchen
kitchen นะฮะ
มันเหมือน chicken ไหมครับคุณลำพู
วันนี้เราจะ <laughs> chicken คือไก่
อ๋อ kitchen คือแม่ไก่
ใช่ kitchen คือไก่แต่กลับกันจะเป็นไก่ใหญ่
เอายังเอายังเอายัง
ยังครับยังอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยนะอีกสักหน่อยนะ
เอานะกูจะเชื่อมึงนะ
สักหน่อยนะ
ทวน
นี่คืออีกเมนูหนึ่งของเรานะฮะ
ย่างเนื้อนะครับ
ย่า
ย่าง
นายพีของเราก็เป็นคนทำฮะ
เอาจานนี้ได้ไหม
อาจารย์นี่แหละอาจารย์ไหนก็ได้
It's okay it's okay
อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับ
มึงเอาจานใหญ่ก็ได้นะอยู่ เป็นเนื้อหมูนะครับ
อันนี้เป็น เนื้อ
กับหมูสามชั้น
ย่า
สวยมากเลยอ่ะ
นี่นี่
นี่มันจานครัวเมียนชัดๆใช่เลยแบบนี้เลย
เย้ ก็จะเป็นเอ่อเนื้อหมูนะฮะ
จานครัวเมียน
เป็นเอ่อสามชั้นใช่ไหม ถูกไหม
Yeah.
โอเคครับ
โอเค
ประมาณสองถึงสามนาทีนะฮะ
เอาเลย
แล้วก็มาดูเนื้อ
โว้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 
ว้าว เขาจะพลิกนะครับพลิกครั้งเดียว นะครับ แล้วก็ รออีกนะฮะเดี๋ยวรอสักพักมันก็จะลงไปเองแหละ
นั่นแหละ
หรือเปล่า
มันจะลงไปเอง
เราก็จะแบ่งครัวชัดเจนนะครับ
ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นครัวเมนนะฮะส่วนข้างนอกนะเมื่อเดินประตูเฮ้ยเมื่อเดินออกออกจากประตูไปนะครับก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า
ครัวเมียน เรื่องผ่าน
เป็น
ครัวอีสาน
กล้วยสารครับ
นี่คือเมนูวันนี้นะครับ
เหมือนกูเผาบ้านเลย ฟันเยอะมาก
โอเคครับเวลาก็ผ่านไปนานพอสมควรนะครับเราออกออกมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
มีความแบบโรงแรม
อืมอร่อย
ก็มันจะมีมันอ่าน้ำมันนิดนึงนะครับเพราะว่า เราค่อนข้างชอบอ่าติดมัน
ครับ
หน้าไหนดี
ออกจาก
อ่าโอเค
นี่นะครับ
อือหือ แค่จัดใส่จานก็ดูแบบ ดูดูแพงนะ
อ่าแน็ก
ไฮโซ
อ่ะกินกินโชว์ซะเลย
อืม อืม
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้สเต็กมาแล้วนะฮะ ที่เราทำกันเอง เราก็จะมาลองหั่นดูนะครับว่า
ลองดู
เนื้อข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหั่นได้ไม่นั่นเลยต้องเอาจับฝั่งนี้แล้วก็หั่นหั่นตรงนี้สิ เออ
อ่าอ่า
เออครับ มีดก็ไม่มีความ
ไม่ไม่มีความคมเลย
ไม่มีความคมให้เลย
อืมอันนี้เป็นแบบสุกเลย
เออก็โอเคนะฮะ
เป็นแบบ well done
อืม
อ่าจะลอง
เราก็จะมาชิม กันสดๆเลยเนาะโอเคโฟกัส เดี๋ยว well done
เดี๋ยวชิ้นหน้าเราจะเอาแบบแร
เป็นไงครับ
เป็นไงฮะ นิ่งอย่านิ่งอย่านิ่งครับ อย่านิ่งอย่านิ่งครับ
ไม่รู้จะบรรยายอะไรมันรู้สึก
ปิม
มันตื้นตันมันทำเองอ่ะ
อ่า
เออ
อ่าล่ะ
ถ้าคุณถาม
ลองลองให้พีลองให้พี
ถ้าคุณถามผมผมก็จะบอกว่ามันอร่อยนะครับ
คุณต้องลองทำเองฮะ
เพราะว่าผมทำผมทำเอง เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำให้พี
พีพีพีต้องลองละ
ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกใจสั่นนะครับ
มันจะมี อ่าความเค็มนะครับจากเกลือนะครับที่เราใส่ลงไปตอนแรกแล้วก็ ตอนที่เราเคี้ยวเราจะได้กลิ่นหอมพริกไทย นะครับโชยอยู่ในปาก มัน
เป็นไงอ่ะ
รู้สึกได้ถึงความเค็มใช่ไหมครับเค็ม
อืมเฮ้ยโอเคอะ
มันเป็นการสร้างสีสันใหม่ให้กับวงการสเต็กครับผม ผมคิดว่ามันอะไรขนาดนั้นเลย
เฮ้ยผมล่ะผมล่ะ ผมล่ะ
ได้ได้ได้
คือแซ่บอยู่อะ
อร่อยนะ น้ำตาจะไหล อยากให้ทางบ้านได้มากิน เนี่ยสิ่งที่เราทำเราก็พยายามที่จะ บอกให้ได้รู้ว่านะครับ ถ้าเราอยากทำอะไรเราก็ทำไปเลยนะครับไม่ต้องรอ
เฮ้ยโอเคโอเคอยู่
ไม่อยากลงมือทำอะไรทำเลยครับห้ามรอครับ
มันไม่ ใช่ครับ
อ่าโอเคอยู่โอเคอยู่ เราก็มีทุกอย่าง อ่าอันนี้
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
เอาเพื่อ
แตงอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
แอปเปิล
Apple
แอปเปิล
Apple
อ่าอันนี้
เนื้อกี่
กำลังทำอยู่เลย
ไอ้ย่างเกาหลีครับ
เนื้อย่างเนื้อย่างไทย Thailand
อืม
อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่
Thailand only ที่ที่หั่นมาแล้วครับอ่า
เรียบร้อยแล้ว
อ่า
โดยเราจะกินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้นะครับ
ใช่อันนี้สุกี้ที่อร่อยที่สุดในโลกทำเองนะฮะ
สุดเด็ด
ทำเองก็บ้าแล้ว
แล้วส่วนในส่วนของเนื้อหมักนะครับเราจะเน้นไปที่พริกไทยดำนะครับ
ใช่ครับเราจะได้จามกัน
เราเราจะเน้นความเรียบง่ายคือพริกไทยดำแล้วก็เพิ่มความเค็มด้วยเกลือน้ำปลาเล็กน้อย
ส่วนนี้นะฮะ เราภูมิใจเสนอมาก
นี่คือสเต็กชิ้นที่สองของเรานะครับ
สเต็กชิ้นที่สอง
เราก็จะมาดูกันว่าอ่ะ
อ่า
พอเราหั่นแล้ว
มันจะเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไงลองมาดูกันนะครับ
ครับผม ว้าว แล้วก็ เริ่มหั่นเลย
ลองดูนะครับ
นะฮะ
เราวางแผนไว้ว่าชิ้นนี้จะให้มัน
เป็นแบบมีเดียมอ่ะประมาณมีเดียมอ่ะเออมันจะมีเดียมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าสุกน้อยกว่าชิ้นแรก
ใกล้อยู่ใกล้โอ้มันมันแต่แต่ว่ามันก็
มันก็สุกน้อยกว่าชิ้นแรก
โอเคนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราก็จะไปชิมพร้อมกัน
เราจะแยกมาสามชิ้น
เราไม่มีน้ำจิ้มอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ไม่ต้องใช้ครับ อร่อยในตัวครับ
อร่อยแน่นอนบอกเลย โอเคคนแรกที่จะได้ชิม
เจ้าบ้านครับเจ้าบ้าน
<laughs> สเต็กนรก <laughs> โอ้โหความร้อนนะ
โหดูฟันนะครับ
เดี๋ยวดูตอนเข้าปากโอ้โหกินเข้าไปแล้ว เป็นไงฮะ ร้อน
เค็ม
<laughs> เป็นไงครับอันนี้
อร่อยไหมอร่อยไหม
มันอธิบายไม่ถูกครับ มันรู้สึกน้ำตาจะไหลปลื้มปริ่มมาก
อ่า ปลื้มปิ่มมาก
อร่อยจริงๆครับ อร่อยจริง
อ่าอันนี้คนต่อไปฮะก็คือ อ่ะเดี๋ยวเราซูมจะซูม
เอ๊ะไม่เห็นอะไรเลย
อะไรมันขาวงั้นวะ
มัน
มันใกล้ไป
มันได้กลิ่นเลือดแรง
เป็นไงครับออก มีเดียมเปล่า
ๆเอาเค็ม ผักไหม
เข้มถึงหู
เค็มหนึ่งหู
จริง
อ่ะ เดี๋ยวลอง
ๆอ่ะชิ้นสุดท้าย
สุดท้าย
เอาไม่สุดท้ายนี่ ที่หั่นที่หั่น เรียมถ่ายอัมพุไม่เป็นไร
อืม เฮ้ยอันนี้โอเคกว่าป่ะ
ชิ้นแรกชิ้นแรกมันเค็มน้อยเหรอ
ชิ้นชิ้นแรกเค็มน้อยกว่าโอเค
อ่ะก็โอเคแล้วก็ดีกว่าไม่ทำลองลองดู
ครับ
อ่ะมีอะไรจบคลิปไหมเนี่ยกินแล้วเนี่ย
ก็
ไม่รู้อะหิว
ก็คือว่า
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายใหม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายไอ้ฉากสรุป ฉากจบให้
จริงๆแล้ว ที่เราจะทำอย่างนี้ก็คือว่า เราคิดว่าจริงๆแล้วสเต็กมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไกลไกลตัวเรา
ใช่ เราสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน
เราสามารถทำได้
อือฮึ
ทำได้ง่ายด้วยนะครับ
แต่รสชาติก็ ก็แล้วแต่การฝึกฝนนะก็คุณก็ต้องฝึกฝนไปอะไรนะ
ก็แล้วแต่การ อันนี้เป็นอ่านี่เป็นฝีมือครั้งแรกของพวกเรานะครับเราก็มาช่วยกันคิดว่าจะถ้าเราไม่มีอันนี้เราจะใส่อะไรถ้าเราไม่มีน้ำมัน
อืม
น้ำมันมะกอกเราจะใส่อะไร
มะกอกอืม
อ่า
นะครับ
เราใช้อะไรแทน
เราก็ใช้กัน mix and match นะครับแล้วก็พยายามทำให้มันออกมาดีที่สุดนะครับแล้วก็ แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณทำเองไม่ว่ารสชาติยังไงคุณก็จะรู้สึกว่ามันอร่อย
อ่า
คุณจะรู้สึกว่ามีคุณค่านะครับ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนมีความกล้าที่จะลองทำสิ่งต่างๆนะครับ
<laughs> จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็จะในนามของรายการเที่ยวไปทั่วนะฮะ
ครับ
<laughs> ก็ ไม่ได้เจอกัน มานานมากนะครับก็โดนลิขสิทธิ์ไปหลายคลิปเหมือนกันนะครับ <laughs> เสียงไม่มีอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคครับ
น้ำตาจะไหล
งั้นก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมพวกเรานะครับตั้งแต่ต้นคลิปจนถึง
ขอบคุณครับ
ท้ายคลิปเนี่ยก็ได้เป็นเวลาประมาณห้าชั่วโมงได้
แน็กครับ ครับ
Yeah. ครับ
<laughs> โอเค
นี่คือ
นี่อัมพุครับชื่ออัมพุ ไม่ได้เห็นตั้งแต่ต้นคลิป ถ่ายวิดีโอแล้วถือกล้องมา
เขาเป็นคนถือกล้องนะครับผม นี่ครับ
ให้กินอีกเหรอ
เออ
ให้กูกินอีกเหรอ
เห็นเราไหม พวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ ข้างในเหลืออะไร